สวัสดีครับ ผมภัควัฒน์แก้วศรีงามพิธีกรรายการ Trainer Talk วันนี้เราอยู่ที่ เค แพ็ค ขอนแก่นที่เราจะมาอบรมพนักงานเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการเช็คคุณภาพคอนกรีตและการเติมน้ำในโม่ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
สวัสดีครับผม ผมชื่อนรงค์ทองมณีครับผม วันนี้มันจะมา ทำการแนะนำทำการตรวจสอบคุณภาพคอนกรีตก่อนออกจากแผ่นครับผมอันดับแรกเราก็ต้องดูสลัมตามตั๋วว่าเขาในตั๋วนี้เขาเขียนสลัมเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้าบวกสองห้าก็เท่ากับสลัมสิบเซนครับผมอันดับที่สองเราต้องขึ้นไปดูปูนในโม่ว่าตรงกับตั๋วไหมว่าสลัมตรงกันไหมครับ ครับผมอย่าลืมคล้องโซ่กันนะครับผม ก็สลัมสิบเซนครับผมตรงตามตั๋วครับผม ถ้าสลัมในรถตรงกับไป ในใบดีพีแล้วเราก็ไปเซ็นในใบสลัมที่ห้องโหลดครับผม ถ้าไม่ตรงเราก็ต้องแจ้งคนแพนให้ทราบครับผม ครับผมเราก็ต้องเซ็นสลัม ตรงกับในตั๋วครับผมโหหน้างานอยู่ทางไหน
อัน ผมโทรหาเราเราไปเข้าบ้านน้องหันกลางแล้วแล้ว
เออเดี๋ยวนำไป เป็นไงก็โทรบอกแน่ ขันหอดแล้วครับผมสวัสดีครับช่าง เดี๋ยวปั่น ดูปูนก่อนเด้อ เหนียวไม่เหนียว
โชเฟอร์เปิดหน่อยเตือนให้ผมดูหน่อย
ครับครับเดี๋ยวปล่อยดูไปให้ดู
เอาโชเฟอร์เตือนเราให้หน่อย
ครับป๋าต้องเซ็นตั๋วให้ผมด้วยเด้อครับผมเดี๋ยวผมเติมให้ครับ
ครับ โชเฟอร์เฟอร์เตือนน้ำผมหน่อย
ครับป๋าจะให้ผมเติมน้ำต้องไอ้เซ็นบิลปูนให้ผมด้วยนะป๋าเซ็นเติมน้ำให้ด้วย
ผมยังไม่เซ็นยังไม่เซ็น
โอ้ถ้าไม่เซ็นผมเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งบริษัทผมนิดนึง ว่าทางไอ้บริษัทเขาต้องให้เซ็นตั๋วให้ด้วย ครับผมขอแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมไปโทรเข้าออฟฟิศก่อน ครับผมทางจ้างหน้างานเนี่ยสั่งให้เติมน้ำผมปูนเหนียวครับผม ครับครับครับ เอาที่นี่นะป๋าเนาะ ครับผมตอนนี้เราก็ส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ลายเซ็นช่างเขาก็เซ็นมาให้เรียบร้อยลายเซ็นเติมน้ำก็ทุกอย่างก็เซ็นให้หมดครับผมครับเราก็กลับคุยกันที่แพนนะครับผม ครับผม เป็นยังไงนะครับขั้นตอนที่ผมแนะนำ เพื่อนๆอย่าลืมไปปฏิบัติตามด้วยครับ เพื่อจะได้เป็นใน ความผิดพลาดของเฮาป้องกันเฮาไว้ครับผม ครับแค่นี้แหละครับผมไปส่งงานต่อกันครับผมบ๊ายบายครับ
เป็นไงบ้างครับจากการที่เราได้เรียนรู้ครั้งที่แล้วนะครับ ในเรื่องของการดูสลัมและการเติมน้ำสำหรับวันนี้ผมมีข้อคิดดีๆมาฝากครับ ก่อนส่งงานโปรดดูตั๋วนะครับ ตรวจสลัมให้ชัวร์นะอย่ามักง่าย เติมน้ำมั่วนะครับ หน้างานต้องเซ็นตั๋วนะครับ เงินในกระเป๋าจะได้ไม่รั่ว บริษัทจะได้ไม่ปวดหัว สวัสดีขั้วเฮ้สวัสดีครับ บ๊ายบาย